คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังจำคดีที่หญิงชาวฝรั่งเศสไปเสียชีวิตที่บ้านพักหรูในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้ไหมครับคดีนี้กลายเป็นคดีดังหลังจากที่เธอทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินมูลค่ารวมกันกว่า100 ล้านบาทให้กับแม่บ้านคนสนิทแต่ว่าล่าสุดตำรวจได้จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหลังจากตำรวจเนี่ยเขาไปพบว่าผู้เสียชีวิตทำธุรกิจมีการใช้โนมินีถือหุ้นส่วนแม่บ้านจะได้รับมรดกตามพินัยกรรมหรือไม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ บ้านพักพร้อมที่ดินและก็ทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า100 ล้านบาทที่เป็นทรัพย์สินที่นางแคทเธอรีนชาวฝรั่งเศสได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับนางณัฐวลัยหรือป้าติ๋มแม่บ้านคนสนิทหลังจากก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิตเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2567 จากการตรวจสอบบ้านที่ผู้ตายเขียนพินัยกรรมยกให้กับป้าติ๋มพบว่าบ้านหลังดังกล่าวมีช่างกำลังซ่อมแซมบ้านที่ถูกต้นไม้หักโค่นใส่แล้วก็ไปพบป้าติ๋มครับอยู่บนวิลล่าหลังดังกล่าวแต่ปฏิเสธที่จะพูดคุยแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าว ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามกับนางสาวอุสาเพื่อนสนิทของป้าติ๋มทราบว่าป้าติ๋มเนี่ยไม่ได้ทำงานที่พูลวิลล่าแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ไปทำงานและก็ไม่ได้ไปทำความสะอาดที่อื่นแทนด้วย ส่วนทรัพย์สินที่เจ้านายผู้เสียชีวิตเขียนพินัยกรรมให้กับป้าติ๋มป้าติ๋มบอกว่าตอนนี้ได้วิลล่าได้รถได้ที่ดินแล้วก็เงินสดมาใช้บางส่วนแล้วครับ
มาค่ะมาทุกวันค่ะ
ครับ ป้าติ๋มยังทำงานปกติไหม
ป้าติ๋มยังทำงานยัง ทำอะไรนะเขาเรียกท
ทำงาน
ำความสะอาดบ้านฝรั่งอยู่แถวไอ้บางรักค่ะแต่ตรงนี้ไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อ
ค่ะตรงนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะเขาให้หยุดตั้งหลายเดือนแล้ว
อ๋อไม่ได้ทำที่บริษัทนี้แล้ว
ค่ะตั้งแต่บอสเสียเขาก็ไม่ได้ทำเลย
อ๋อ
ค่ะ
ได้อะไรบ้างอะที่เขาเล่า
ได้บ้าน ได้รถ ได้เงินสดนิดหน่อยค่ะ
อืม
ไม่ได้ดังเป็นข่าวร้อยล้านเหมือนดังที่เขาว่า
อืมแต่เขาบอกว่าเขาได้แล้ว
ได้ที่ดินค่ะ ได้แล้วได้รถแล้วเป็นชื่อเขาแล้วอะค่ะ ที่เขาบอกหนูอะนะ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมจำได้หลังจากข่าวนี้ออกไปเนี่ยหลายคนก็แสดงความยินดีกับป้าติ๋มบอกป้าติ๋มทำงานมานาน
อืม
ก็สมควรที่จะได้ทรัพย์สินดังกล่าวไปคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้ปรากฏว่าอาจจะต้องใช้คำว่าโอละพ่อเนื่องจากว่า
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยพันตำรวจเอกสิริชัยสุขศาสตร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวบอกว่าเรื่องนี้มันสร้างความสงสัยให้กับสังคมนะครับโดยเฉพาะทรัพย์สินที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างว่าชาวต่างชาติสามารถถือครองและก็โอนกรรมสิทธิ์เนี่ยให้กับผู้อื่นได้จริงหรือไม่ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยได้ไปสืบสวนสอบสวนมาต่อเนื่อง7 เดือน จนไปพบพยานหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่าการดำเนินธุรกิจของชาวฝรั่งเศสคนนี้เข้าข่ายความผิดลักษณะของตัวแทนอำพรางเหมือนกับให้คนเนี่ยคุณผู้ชมมาถือหุ้นแทนเป็นนอมินีเนี่ยนะครับ ส่วนของป้าติ๋มที่ผู้ตายระบุว่าให้เป็นคนรับมรดก เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว และก็รวมไปถึงจะต้องไปตรวจสอบพินัยกรรมต่อด้วย ว่าป้าติ๋มเนี่ยจะได้ตามกฎหมายด้วยหรือไม่คุณผู้ชมจะต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะทรัพย์สินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่โดยกฎหมายเนี่ยต่างชาติก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาถือครองได้อยู่แล้วนะคะ มีเพียงอย่างเดียวที่สามารถถือครองได้ก็คือคอนโดมิเนียม
ครับ
ที่สามารถจะครอบครองเป็นทรัพย์สินของต่างชาติได้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งกรณีนี้หลังจากที่เป็นข่าวกันออกไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีการไปร้องจากทางสมาคมท่องเที่ยวของสมุย บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าการทำงานของภาครัฐถ้าหากว่าไปตรวจสอบการถือครองที่ดิน แล้วก็การทำธุรกิจของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในพื้นที่สมุยเนี่ยค่ะ ถ้าหากดูแล้วเนี่ยอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วผิดกฎหมายจริง ๆ ก็คงจะต้องดำเนินการเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศด้วยนะคะ
ครับเรื่องนี้น่าสนใจในมิติของข้อกฎหมายนะครับแล้วก็ยิ่งน่าสนใจเพราะว่าเริ่มมีบางสื่อไปถามความเห็นจากทางอัยการและเป็นระดับอัยการอาวุโสซึ่งออกมาให้ความเห็นว่าคือกรณีที่เกิดขึ้นป้าติ๋มจะโดนยึดทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยคืนหรือเปล่าอัยการอาวุโสบางท่านมีความเห็นบอกว่าอาจจะไม่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
เปรียบเทียบกรณีเหมือนว่าสมมุติว่าเราขับรถแล้วไปกระทำความผิดเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยก็จะมีการปรับไปใช่ไหมครับอาจจะมีการยึดใบขับขี่ในขณะเดียวกันก็มีการเปรียบเทียบในเรื่องของกรณีสมมุติว่าเราเปิดแผงขายเนื้อหมูเขียงหมูนะครับถ้าเกิดว่ากระทำความผิดเจ้าหน้าที่ก็มีการจับกุมแล้วก็ปรับไปตามข้อกฎหมายแต่อุปกรณ์ต่างๆเช่นมีดเขียงหมูเนื้อหมูเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถยึดมาเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินได้
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
ดังนั้นก็เลยมีการเปรียบเทียบกรณีนี้ว่าทรัพย์สินที่ป้าติ๋มได้รับไปเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถยึดคืนกลับมาได้หรือไม่
อืม
อันนี้ก็คงจะต้องใช้เวลาในการที่จะตีความในข้อกฎหมายแล้วก็
ค่ะ
คงจะต้องว่ากันไปตามกระบวนการต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ